นางสาวศิริกัญญายังแนะนายทักษิณนะคะให้เสนอนายกอิงแพทองธารชินวัตรค่ะใช้งบกลางกว่า หกหมื่น ล้านบาทนะคะในการแก้ไขปัญหายาเสพติดด้วยเห็นว่าไม่ควรใช้งบที่รัฐบาลเดิมทีจะใช้ในโครงการดิจิทัลวอลเล็ตให้ปะปนกันค่ะ ฝ่ายค้านค่ะพรรคประชาชนเตรียมพร้อมกางร่างกฎหมายงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า วงเงิน สามจุดเจ็ดแปด ล้านล้านบาทพิจารณาในช่วงเย็นวันนี้ค่ะแต่ก่อนหน้านั้นนางสาวศิริกัญญาตันสกุลก็เปิดเผยว่าการอภิปรายของฝ่ายค้านจะเริ่มไฮไลท์ด้วยหัวหน้าพรรคค่ะนายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิในธีมการอภิปรายช่วยรัฐบาลหางบค่ะโดยเตรียมผู้อภิปรายสสพรรคประชาชน สี่สิบเก้า คนผ่านซีรีส์การเมืองนะคะอภิปรายกรณีงบที่ส่อทุจริตฉบับการปรับลดเลื่อนงบออกไปค่ะพร้อมกันนี้ก็ตั้งเป้าอภิปรายตัดงบรายการที่ไม่จำเป็นและมีความสุ่มเสี่ยงต่อปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันและนี่ค่ะก็เป็นเหตุผลทำให้พรรคประชาชนนั้นมีมติไม่รับหลักการร่างกฎหมายงบประมาณด้วยชี้ว่ารัฐบาลยังจัดงบประมาณที่ไม่สอดรับกับสถานการณ์เศรษฐกิจในปัจจุบันโดยเฉพาะไม่ได้เตรียมการใช้งบ หนึ่งจุดห้าเจ็ด แสนล้านบาทอย่างเป็นระบบก่อนจะแนะไปยังนายทักษิณชินวัตรค่ะให้เสนอนายกแพทองธารชินวัตรใช้งบกลางกว่าจำนวน หกหมื่น ล้านบาทในการแก้ไขปัญหายาเสพติดมากกว่าที่จะใช้เงินที่รัฐบาลไม่ได้ทำโครงการดิจิตอลวอลเล็ตค่ะ
แต่ถ้าเอาไปใช้ในเรื่องของยาเสพติดเนี่ยคิดว่าน่าจะเกินเลยไปเยอะแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยยังมีเม็ดเงินอีกประมาณ หกหมื่น ล้านในงบกลางนะคะซึ่งเราก็บอกให้รัฐบาลเอามารวมใช้แต่รัฐบาลยังไม่ได้เอามารวมก็บอกให้คุณทักษิณไปขอคุณแพทองธารนะคะในส่วนของงบกลางเอามาใช้ในการปราบปรามยาเสพติดซึ่งดิฉันไม่ได้บอกว่าปราบปรามยาเสพติดไม่สำคัญแต่ว่างบประมาณเนี่ยมันก็ควรจะต้องใช้ก้อนให้มันถูกนะคะอย่าอย่าใช้ปะปนกันไปหมดค่ะ
ส่วนนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร สสพรรคประชาชนก็โพสต์ เฟซบุ๊ก ค่ะประกาศจะอภิปรายในช่วงค่ำวันนี้พร้อมกับหยิบยกประเด็นของงบกรมทางหลวงที่อ้างว่ามีพิรุธพบการเอื้อหัวประมูลแบบผูกขาดผู้รับเหมาชั้นพิเศษพร้อมทั้งตั้งข้อสังเกตถึงเงินทอนค่ะปีละกว่า แปดพัน ล้านบาทที่ซุกซ่อนอยู่ในโครงการก่อสร้างทางหลวงซึ่งข้อมูลจะล้วงลึกได้แค่ไหนติดตามการอภิปรายในค่ำนี้ค่ะขณะเดียวกันนายณัฐชาบุญชัยอินสวัสดิ์สสกทมพรรคประชาชนโหมโรงโพสต์ เฟซบุ๊ก ค่ะเตรียมการอภิปรายในธีมของฝ่ายค้านช่วยรัฐบาลหาเงินค่ะโอกาสสุดท้ายก่อนที่เศรษฐกิจไทยจะพังจริงโดยเตรียมพร้อมอภิปรายในประเด็นการอนุมัติงบประมาณของรัฐบาลที่เจียดเงินในการดูแลสวัสดิการปากท้องคุณภาพชีวิตของประชาชนและย้ำที่จะรีดไขมันค่ะตัดทุกงบประมาณที่ไม่จำเป็นเพื่อให้ภาษีของประชาชนนั้นถูกใช้ได้อย่างเต็มที่ค่ะ สำหรับการประชุมสภาในวันนี้ช่วงเช้าหลังจากการรับทราบพระบรมราชโองการโปรดเกล้าประกาศพระราชกฤษฎีกาเรียกประชุมสมัยวิสามัญแล้วข้อตกลงวิปสามฝ่ายก็ตกลงกันค่ะช่วงเช้าตั้งแต่ เก้านาฬิกาจนถึง สิบหกนาฬิกาจะพิจารณาพระราชกำหนดสองฉบับที่บังคับใช้ไปแล้วแต่ว่าด้วยตามกระบวนการของกฎหมายต้องขอความเห็นชอบจากรัฐสภาค่ะและร่างกฎหมายนะคะ คณะรัฐมนตรีเสนออีกสองฉบับคือร่างกฎหมายการจัดระเบียบทรัพย์สินพระมหากษัตริย์และร่างกฎหมายการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยที่ฉบับหลังนี้ก็จะมารองรับเรื่องของนโยบายรัฐบาลรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสายค่ะจากนั้นตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาของเย็นวันนี้เป็นต้นไปก็จะเข้าสู่วาระการพิจารณาร่างกฎหมายงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะโดยวางเอาไว้ สี่สิบเอ็ด ชั่วโมงค่ะพิจารณาต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ซึ่งหลังจากที่สสอภิปรายตั้งข้อสังเกตให้ความเห็นก็จะมีการลงมติกันไม่เกินเวลา สิบแปดนาฬิกาค่ะพร้อมกับตั้งกรรมาธิการวิสามัญขึ้นมาศึกษา เจ็ดสิบสอง คนตามสัดส่วนของครม.และพรรคการเมืองในสภาค่ะ และในวันนี้ค่ะนายวันนอร์ก็ยังแจ้งถึงเรื่องจำนวนสสของสภาในปัจจุบันค่ะที่มีจำนวน สี่ร้อยเก้าสิบห้า คนค่ะหลังจากที่สสใหม่ป้ายแดงพรรคกล้าธรรมได้กล่าวปฏิญาณตนในการปฏิบัติหน้าที่ซึ่งจำนวนกึ่งหนึ่งนะคะที่ต้องเป็นองค์ประชุมก็ สองร้อยสี่สิบแปด คนค่ะ